กราบเรียนหลวงตาค่ะจริงๆไม่ได้สงสัยอะไร <laughs> แต่เป็นความกลัวมากกว่า
เป็นไง
กลัวว่าแบบคือเราปฏิบัติไปมันเหมือนกลัวไปผิดทาง หลง ไปคิดว่าทำถูกแต่ผิดอะไรแบบอย่างนั้นมากกว่าแต่
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
คืออย่างแบบ
เราเรียกว่าเราชื่ออะไร
ชื่อเล่นนะจ๊ะค่ะชื่อโบค่ะ
ชื่อเล่น โบ หมอโบ นั่งคู่กันเลยนี่ก็หมอโบ โบ
โยมก็เป็นหมอฟันเหมือนกัน
เอาเป็นหมออีกอ้าว หมอฟันโบชื่อโบเหมือนกัน โบ โยมโบเนี่ยหมอโบนี่ต้อง พิจารณาสังขารไม่เที่ยงนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้
เจ้าค่ะ
อย่าไปหลบ อย่าไปหลบเหมือนหลบอยู่ใน safety zone ของใจ เรา กลัวอย่างที่เราพูดนั่นแหละ มีความกลัว แต่ไม่ใช่กลัวจะผิดแต่กลัวจริงๆไม่กล้าเผชิญกับ ทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกกิริยาทุกอาการทุกสภาวะธรรมด้วยความกล้าหาญ เพราะว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง ไอ้ตัวเราที่หลบซ่อนอยู่ใน ห้องว่างของใจ ที่ไม่ออกมาเผชิญความจริงก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง พิจารณาที่ตัวเรานี่แน่ที่ไปเอาหลบเนี่ยเข้าไปในห้องว่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ต้องตายแตกดับ เป็นธรรมดาไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ต้องละทิ้งความกลัวและเผชิญความจริงคือตัวเรานี่แน่ ที่จะตายแตกดับไม่ใช่เราอะไปกลัวสังขารกลัวอาการกลัวเรื่องราวกลัวปรากฏการณ์ แต่ต้องพิจารณาผู้ที่กลัวผู้ที่หลบซ่อนผู้ที่เอาตัวไปซ่อนอยู่ในห้องว่างเนี่ย ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้พิจารณาลงตรงนี้มากๆเพราะว่า เมื่อเราเห็นว่าทุกสรรพสิ่งรูปก็ไม่เที่ยง ที่พระเจ้าตรัสไว้ในอนัตตลักขณสูตร ตรัสกับภาษาวกว่า เนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงแล้ว
ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ
รูปไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง ต้องถูกบีบบังคับให้ไปสู่ความสิ้นไปดับไปเสื่อมไปไปสู่ความแตกดับไปเป็นธรรมดา มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้ว
เป็นทุกข์
มันก็เป็นทุกข์ควรหรือที่เธอจะหลงไปหลงยึดมั่นสิ่งที่ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ และยึดมั่นไม่ได้ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา
ไม่ควรยึด
ไม่ควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็กราบทูลพุทธเจ้าอย่างเงี้ยไม่ควรหลงยึดมั่นว่านี่เราเราเป็นนี่นี่เป็นตัวเรานี่เป็นตัวตนของเรา แล้วก็พุทธเจ้าก็ตรัสถามอีกเวทนาแล้วความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกเป็นทุกข์ความรู้สึก เป็นกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงล่ะ
ไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงต้องถูกบีบคั้นบังคับให้เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปมีแล้วก็ต้องหายไปเปลี่ยนแปลงไป เป็นธรรมดา มัน ต้องถูกบีบคั้นบังคับให้เปลี่ยนแปลงไปความสุขก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกเป็นกลางๆก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป มันถูกบังคับธรรมชาติบีบคั้นบังคับให้ลงให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ควรมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้ว
ถูกเจ้าค่ะ
เป็นทุกข์ควรหรือที่หลงยึดมั่นว่าเวทนานี้เป็นเราเราเป็นเวทนานี้เวทนานี้เป็นตัวตนของเรา
ไม่ควรยึด
ไม่ควรเลยเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ กราบทูลตอบพุทธเจ้าอย่างนี้ เจ้าตอบถามต่ออีกว่า สัญญาแล้วความจำได้ไหมรู้ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงแล้ว
ไม่เที่ยง
เดี๋ยวขณะจิตนี้จำนี่จำหลวงตาขณะจิตนี้หันไปมองคนนี้ก็จำคนนี้ได้ขณะจิตนี้หันไปมองคนนี้ก็จำนี่ได้ขณะจิตนี้หันไปมองพระพุทธรูปก็จำพระพุทธรูปได้ขณะจิตนี้หันไปมองเสาก็จำเสาได้ ดังนั้นความจำเนี่ยได้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะมันก็เปลี่ยนไปตาม ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะที่กระทบกัน
ไม่ใช่
สัญญาเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงหรอ
ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ
ไม่เที่ยงเราแต่เลือกจำแต่สิ่งที่ดีๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องจำหมดเนี่ยทั้งคนดีคนไม่ดีคนสวยคนไม่สวยคนหล่อคนไม่หล่อคนเป็นคนตาย ของดีของสวยของสกปรกของเน่า มัน ก็ต้องจำได้ไหม
จำได้
มันต้องจำได้เราจะบีบบังคับให้มันจำแต่ของสวยของหล่อของงาม ของเน่าๆของอะไรไม่ให้จำได้ มันเป็นไปไม่ได้มันต้องบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลงไป สิ่งใดที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ
ถูกเจ้าค่ะ
มันเป็นทุกข์สัญญาก็ไม่เที่ยง สัญญาความจำได้ไม่รู้ก็เป็นทุกข์ สิ่งใดที่ไม่เที่ยงด้วยเป็นทุกข์ด้วย ควรหรือที่เธอจะไปยึดถือสิ่งที่ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ว่านี่เป็นตัวเราเรานี่เป็นของเรานี่เราเป็นนี่นี่เป็นเรา สัญญาเป็นของเราเป็นตัวของเราเนี่ย
คง
ไม่ควรเลยพระเจ้าข้าเนี่ยพระเจ้าภาษาวกปัจจวัคคีย์ได้ตอบพระเจ้านี้ สังขารก็เหมือนกัน สังขารความคิดและอารมณ์ทั้งหมดเนี่ย หรืออาการภายในใจทั้งหมดเนี่ย เที่ยงหรือไม่เที่ยงแล้ว
ไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง จะเลือกเอาแต่สังขารภายในใจที่ดีๆอาการของใจที่ดีๆจิตที่ดีๆจิตที่ไม่ดีไม่เอา มันจะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงไปมันต้องถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลงไป สิ่งใดที่มันไม่เที่ยงบีบบังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้ว
เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
มันเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ควรหรือที่เธอจะไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่านี่ สังขารนี้เป็นเราเราเป็นสังขารนี้สังขารนี้เป็นตัวตนของเรา
ไม่ควร
ไม่ควรเลยพระเจ้าข้าเนี่ยพระเจ้าวัคคีทั้งห้าก็ตอบอย่างนี้ วิญญาณแล้วเนี่ย วิญญาณเนี่ย ไม่ใช่ว่าวิญญาณนี่ที่คนชาวบ้านทั้งหลายก็บอกตายแล้ววิญญาณออกจากร่าง ไปเป็นผี ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในปัจจุบันขณะวิญญาณแปลว่ารู้ เนี่ยวิญญาณก็เกิดมารู้ขณะที่กระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเมื่อกระทบแล้วเกิดขึ้นแล้ววิญญาณนั้นก็ ดับไป วิญญาณเนี้ย เที่ยงหรือไม่เที่ยงแล้ว
ไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงเมื่อวิญญาณไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้ว
เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
ก็เป็นทุกข์ดังนั้นวิญญาณเนี่ยจะเลือกให้รับรู้แต่สิ่งที่เป็นสุข รับรู้แต่อาการที่โปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่านิ่งเฉยสงบว่างอย่างเดียว ไม่ยอมไม่รับรู้อาการอื่นนอกจากอาการที่สบายใจอาการที่ชอบใจได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้ ควรหรือที่เราจะไปหลงยึดมั่นถือมั่น
ไม่ได้
ว่าเนี่ย วิญญาณเนี้ยคือเรา เรานี่แน่คือวิญญาณนี้วิญญาณนี้คือตัวตนของเรา ควรไหม
ควรเจ้าค่ะ
ไม่ควรเลยพระเจ้าค่ะ สรุปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งไม่เที่ยง และเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวเราเป็นของของเรา ควรเหรอที่เราเธอจะหลงยึดมั่นถือมั่นวันนี้เราเป็นนี่ เราเป็นขันธ์ห้านี้ ขันธ์ห้านี้เป็นเรา เป็นตัวเราเป็นของของเรา ไม่ควรเลยพระเจ้าค่ะ แค่นั้นแหละ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ปล่อยวางความหลงยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าสิ้นอุปทานขันธ์ห้าก็บรรลุพระนิพพานหมดสิ้น จึงไม่มีหรอกที่จะเอาตัวเราไปหลบอยู่ในสภาวะอาการใดที่สบายใจ โปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่าง แล้วก็ไปเอาตัวเราเข้าไปขังอยู่ ในห้องขังของใจที่มันมีสภาวะอาการที่สบายใจอย่างเดียว โดยไม่มีความทุกข์ใดๆเลยมันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทั้งหมดมันเป็นทุกข์หมดเลย ดังนั้นไอ้ที่ไปบอกว่าว่างเปล่าไม่ทุกข์อะไร ว่างเปล่าไม่ทุกข์กับอะไรเลยมันจริงไหม
ไม่จริงเจ้า
ไม่จริงเลยเพราะ ขันธ์ห้ามีแต่ทุกข์ พุทธเจ้าจึงตรัสว่า เมื่อเกิดมาแล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่ นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับไป การเกิดเป็นทุกข์ในโลก เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมาแก่มาเจ็บ มาตาย มาพลัดพราก ไม่สมหวังไม่สมปรารถนาประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจประสบกับความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรหรือที่จะเกิดมาอีกให้เป็นทุกข์อีกเกิดอีกก็ต้องมาแก่มาเจ็บมาตายมาพลัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์ในโลก จะต้องมาไฟธาตุแตก ขันแตกทรมาน ทุรนทุรายกระเสือกกระสนจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ ไปทุกชาติควรหรือที่จะเกิดมาให้เป็นทุกข์อีกเนี่ย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระสาวกทั้งหลายฟังพระสัทธรรมนี้แล้วก็ สิ้นหลงยึดมั่นถือมั่น บรรลุนิพพานทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลายบรรลุทีจำนวนมากๆหลายหมื่นหลายแสนโกฏ เพราะนั้นต้องพิจารณาความจริงลงที่ขันธ์ห้าที่ตัวเรานี่ว่าได้มีตัวเราที่เป็นตัวตนคงที่ที่จะสุขสบายที่ว่างเปล่าจริงๆได้หรอก
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
มีอะไรสงสัยอีกไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าค่ะ ตอนนี้ใช้การดูตัวรู้สึกตัวเป็นการปฏิบัติหลัก
มันแค่ดูตัว มันดูแค่ กิริยาอาการภายนอกเนาะยืนเดินนั่งนอนแล้วรู้สึกตัวไว้เฉย
ใช่
อันนั้นยังไม่ถูกนะลูกยังไม่ถูก มันต้องพิจารณาเข้าไปถึงความแก่ความเจ็บความตายความไม่เที่ยง เราเรียนหมอฟันมาเนาะเราก็คงได้เรียนในอะไรนะอนาโตมี เราก็เรียนมาแล้วสังขารเที่ยงมีเหรอ
อืม
เราก็พิจารณาเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยสังขารที่เที่ยงมีเหรอ
อืมเจ้า
ไม่มี แล้วยิ่งจิตยิ่งร้ายใหญ่เลย จิตก็เกิดดับตลอดเวลาเที่ยงมีเหรอ
อืม
ไม่มี เราไปปฏิบัติแค่รู้สึกตัวอยู่กับอริยบถของร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายมันไม่ถูกอ่ะเนี่ยมันไม่สามารถพ้นทุกข์ได้
อืม
ต้องพิจารณาเห็นความจริงเข้าไปเนาะ
เจ้าค่ะ
ร่างกายและจิตใจเป็นของไม่เที่ยงทางร่างกายและจิตหรือรูปหรือนามมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ สุดท้ายเราก็ต้องไปไม่เที่ยงและเป็นทุกข์อย่างคนอื่นเขาไปเป็นคนไข้ติดเตียง แล้วก็สุดท้ายก็ไฟธาตุแตกทุรนทุราย กระเสือกกระสนด้วยความทุกข์ทรมานก่อนที่จะดับไป
เจ้าค่ะ
ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ก็เป็นทุกข์ดับแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังเป็นทุกข์ เห็นไหมว่าเราก็ประสบกับความทุกข์อย่างนี้มามากแล้ว พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หลายคนคนที่เรารักก็จากไป ด้วยความเป็นทุกข์ คนที่ตายก็เป็นทุกข์คนที่อยู่เพราะความพลัดพรากก็เป็นทุกข์ ชีวิตเกิดมาจึงมีแต่ความทุกข์ไม่น่าเกิดอีกเลย พิจารณาเข้าอย่างเงี้ย
ค่ะเจ้าค่ะ
เนาะ อ้าวหมอโบชื่อเหมือนกันเลยนั่งคู่กันซะอีก
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
ไม่มีคำถาม
ค่ะ
ฟังหมอโบด้วยกันมาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็
มันจะเหมือนกันนะหนูนั่งหน้าข้างหน้ากันเนี่ยมันคล้ายกันมากเลยหมอโบเหมือนกันแม่หนูไม่ได้พิจารณา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้พิจารณาเนาะ
ค่ะ
ต้องพิจารณามากนะเพราะว่าเราเป็นหมอต้องเรียนพวกนี้มาแล้วผ่าศพต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องพิจารณาให้มากร่างกายของเราเนี่ยที่สุดก็ต้องไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายพัดพราก
ค่ะ
แล้วคนที่เรารักก็พัดพรากไปแล้วหลายคน
ค่ะ
เนี่ยเกิดเป็นทุกข์ในโลกเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเขานะ
เจ้าค่ะเพราะว่าบางทีพอพิจารณามันก็มีความกลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะ
แบบเดียวกันนะชื่อโบเหมือนกันนะแบบเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
นะ